สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมานะคะ เลือกพลังงานให้กับชีวิตนะคะ โดยวันนี้แม่หมอจะให้เพื่อนๆเลือกนะคะ จากสีหินที่เพื่อนๆนะคะ ชอบนะคะ สีนี้นะคะ สีชมพูอ่อน สีขาวนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ เพื่อนๆเลือกพลังงานที่ตัวเองชอบ ดูแล้วมันดึงดูดนะคะ นะคะ มาดูว่าพลังงานของเพื่อนๆวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ความเชื่อความศรัทธานะคะ พลังงานของเพื่อนๆนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เพื่อนๆเลือก กองที่ดึงดูด สีหินที่ดึงดูด สีหินที่เพื่อนๆชอบนะคะเรามาดูว่านะคะ สีชมพูนี้นะคะ พลังงานของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ King ถือไม้ Queen ถือไม้ The Hangman นะคะ เพื่อนๆ ถ้าตอนนี้นะคะ เพื่อนๆ ไม่กล้า move on ไม่กล้าออกไปเจอโลกภายนอกนะคะ ออกไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆ จะมีโชคมีลาภนะคะ ถ้าเพื่อนๆ กล้านะคะ วันนี้นะคะ แสดงตัวตนนะคะ หรือกล้าออกไปสู่สังคมภายนอกนะคะ เพื่อนๆ จะมีโชคมีลาภนะคะ โดยไพ่ Queen of Cup นะคะ ได้โชคได้ลาภนะคะ มีกำลังใจที่ดีนะคะมาดูกองที่2บ้างนะคะ หินสีขาว อันนี้นะคะ พลังงานของเพื่อนวันนี้มีแรงมีกำลังนะคะ หาเงินหาทองนะคะ ทำงานดีมากนะคะ พลังงานในการสู้การทำงานดีมากนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในสู่ที่จุดที่จะทำให้เพื่อนๆมีความสุขที่สุดได้เฉลิมฉลอง มีเกณฑ์เฉลิมฉลองนะคะ วันนี้ สีแดงบ้างนะคะ มาดูว่า The Wheel of Fortune นะคะ Queen ถือไม้นะคะ แล้วก็ The Hermit วันนี้นะคะ อนาคตเพื่อนๆจะเริ่มมองเห็นอนาคตนะคะ เพื่อนๆใช้สตินะคะ ตั้งสติแล้วก็มองหานะคะ จุดที่จะสามารถทำให้เพื่อนๆนะคะ ก้าวไปสู่อนาคตที่มั่นคงได้ เพื่อนๆจะเป็นคนที่ใครๆก็นับหน้าถือตานะคะ วันนี้เพื่อนจะหาทางออกเจอนะคะ จะหาอนาคตใหม่ให้กับชีวิตนะคะ ได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือพลังงานวันนี้นะคะ เป็นพลังงานดีๆนะคะสำหรับเพื่อนๆค่ะ